พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองซามูเอล สัปดาห์ที่หก หลักการฝ่ายวิญญาณ บทเรียนแห่งชีวิต และคำเตือนอันบริสุทธิ์ที่พบในประวัติศาสตร์ของดาวิด วันศุกร์ เลขโรมันสาม การที่พระคัมภีร์บันทึกถึงการพิพากษาแห่งการลงโทษของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดนั้น เป็นคำเตือนสำหรับเราในวันนี้ ในวงเล็บหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบเอ็ด พระเจ้าไม่เพียงเต็มไปด้วยความรักและพระเมตตาเท่านั้น แต่พระองค์ยังยุติธรรมและน่าเกรงขามด้วย พระเจ้าทรงอภัยแก่ดาวิด แต่พระองค์ก็ทรงตีสอนและทำโทษดาวิดตามความชอบธรรมแห่งการปกครองของพระองค์ ในวงเล็บสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อสิบถึงข้อสิบสี่ อาราบิกหนึ่ง หลังจากที่ศัตรูทั้งหมดของอิสราเอลได้ถูกสยบแล้ว และดาวิดได้รับการยกชูให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลแล้ว ดาวิดก็ได้กระทำบาปใหญ่ประการหนึ่ง ในขณะที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่สุขสบาย คือล่วงประเวณีและฆาตกรรม กรณีนี้บ่งชี้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความสะดวกสบายอยู่ในสถานการณ์ที่สุขสบาย เราก็ง่ายที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังของเรา ในวงเล็บบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ด หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อหนึ่งและคำอธิบายสี่ อาราบิกสอง ความบาปของดาวิดเป็นผลมาจากการปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาของตา และราคะตัณหาของเนื้อหนัง ในวงเล็บสองซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อสองถึงข้อสาม ดาวิดใช้อำนาจแห่งฐานะกษัตริย์ของเขาไปในทางที่ผิด ในวงเล็บข้อสี่ถึงข้อห้า คือได้เจตนาคบชู้โดยการแย่งเอาภรรยาของผู้อื่น อาราบิกสาม หลังจากที่ได้กระทำเช่นนี้แล้ว ดาวิดก็พยายามที่จะปกปิดความประพฤติที่ชั่วร้ายของตน โดยการเสแสร้ง ในวงเล็บข้อหกถึงข้อสิบสาม จากนั้นเขาก็ฆาตกรรมอูริยาผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของเขา โดยการสมคบกับโยอาบ เพื่อเขาจะได้ฉวยเอาภรรยาของอูริยามาเป็นของตน ในวงเล็บข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบห้า บทที่สิบสองข้อเก้า อาราบิกสี่ จากความบาปครั้งนี้ครั้งเดียว ดาวิดก็ได้ละเมิดห้าข้อหลังของพระบัญญัติสิบประการ ในวงเล็บเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบข้อสิบสามถึงข้อสิบเจ็ด ความบาปของดาวิดเป็นการลบหลู่และล่วงละเมิดพระเจ้าอย่างใหญ่หลวง และแทบจะลบล้างทุกสิ่งที่เขาบรรลุสำเร็จในอดีตไปเสีย อาราบิกห้า ดาวิดซึ่งเป็นผู้ที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้านั้น ในวงเล็บหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสามข้อสิบสี่ ได้ทำให้พระเจ้ามีหนทางในการเริ่มต้นยุคสมัยของฐานะกษัตริย์ เพื่อก่อตั้งอาณาจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกสำหรับพระคริสต์ที่กำลังจะเสด็จมา แต่เขากลับพ่ายแพ้ในเรื่องของการปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาแห่งเนื้อหนัง ในวงเล็บหนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่สิบห้าข้อห้า ดาวิดละหลวมในเรื่องนี้ และได้สังเวยไปซึ่งความสำเร็จอันสูงส่งในการแสวงหาพระเจ้าของเขา เรื่องนี้ควรจะเป็นคำเตือนสำหรับเราทุกคน อาราบิกหก เรื่องที่น่าเสียดายคือในช่วงเวลาสำคัญที่ผู้ชั่วร้ายมาทดลองนั้น ดาวิดไม่ได้ควบคุมราคะตัณหาของเขาอย่างเข้มแข็ง แต่กลับปล่อยตัวไปตามราคะตัณหานั้น และกระทำความบาปที่หยาบช้า ซึ่งได้ล่วงละเมิดพระเจ้าจนถึงที่สุด อาราบิกเจ็ด พระเจ้าทรงรักดาวิดแต่เนื่องจากความบาปของเขา ดาวิดจึงได้สูญเสียไปซึ่งจุดยืนและฐานะของเขา อีกทั้งสูญเสีย สิบเอ็ด เผ่าจาก สิบสอง เผ่าด้วย ในวงเล็บสองซามูเอลบทที่ ยี่สิบ ข้อหนึ่งถึงข้อสอง ความบาปของดาวิดได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับความเสื่อมเสียของซาโลโม ในวงเล็บบทที่ สิบสอง ข้อยี่สิบสี่ ซึ่งส่งผลให้อาณาจักรที่พระเจ้าประทานให้นั้นแตกแยก ในวงเล็บหนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่ สิบเอ็ด ข้อเก้าถึงข้อสิบสาม บทที่ สิบสอง ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเจ็ด และได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับความเสื่อมเสียในเรื่องฐานะกษัตริย์ของลูกหลานซาโลโม ซึ่งสุดท้ายส่งผลให้สูญเสียประเทศและดินแดนบริสุทธิ์ของบรรพบุรุษของพวกเขาไป พลไพร่ที่บริสุทธิ์ตกไปเป็นเชลยและถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วโลก ไม่มีสันติสุขจนถึงปัจจุบันนี้ สัปดาห์ที่หก วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า สองซามูเอลบทที่ สิบสอง ข้อสิบ เพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากวงวานของเจ้าเป็นนิจ เพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเรา และได้เอาภรรยาของอุริยาชนชาติเฮตมาเป็นภรรยาของเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบ ข้อสิบเอ็ด เหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นแก่เขาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ และได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้ว เพื่อจะเตือนสติเราทั้งหลาย ผู้อยู่ในช่วงสุดปลายแห่งยุคสมัยทั้งหลาย พระเจ้าไม่เพียงเต็มไปด้วยความรักและพระเมตตาเท่านั้น แต่พระองค์ยังยุติธรรมและน่าเกรงขามด้วย พระเจ้าทรงอภัยแก่ดาวิด ในเล็บสองซามูเอลบทที่ สิบสอง ข้อสิบสาม แต่อีกด้านหนึ่งพระองค์ก็ทรงตีสอนและทำโทษดาวิดตามความชอบธรรมแห่งการปกครองของพระองค์ ในเล็บสองซามูเอลบทที่ สิบสอง ข้อสิบ คำอธิบายหนึ่ง ในการลงโทษของพระเจ้านั้น บุตรหัวปีที่เกิดจากภรรยาของอุริยาตาย ในเล็บสองซามูเอลบทที่ สิบสอง ข้อสิบแปด ในพระเมตตาแห่งอำนาจสิทธิขาดของพระเจ้า บุตรอีกคนหนึ่งก็ได้เกิดมาจากเธอ พระเจ้าทรงประทานชื่อให้เขาว่า ยะดิดายา ซึ่งหมายความว่าเป็นที่รักของพระยะโฮวา ในเล็บข้อยี่สิบห้า ดาวิดตั้งชื่อให้เขาว่าซาโลโม ซึ่งหมายความว่าสันติสุข ในเล็บข้อยี่สิบสี่ ทว่าตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีสันติสุขอีกเลยในครอบครัวของดาวิด หรือในอาณาจักรทั้งหมดของอิสราเอล ฐานะกษัตริย์ของซาโลโมมีจุดเริ่มต้นที่ดีเลิศ ทว่าต่อมาเขาก็ได้ทำผิดพลาด เหมือนอย่างที่บิดาของเขาได้เคยทำไว้ และจุดจบของเขาก็น่าสังเวช พระเจ้าของเราทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา แต่พระองค์ก็ทรงยุติธรรมด้วย เลือกอ่านข่าวสาร หลังจากที่ศัตรูทั้งหมดของอิสราเอลได้ถูกสยบแล้ว และดาวิดได้รับการยกชูให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลแล้ว ดาวิดก็ได้กระทำบาปใหญ่ประการหนึ่ง ในขณะที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่สุขสบาย กรณีนี้บ่งชี้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีความสะดวกสบาย อยู่ในสถานการณ์ที่สุขสบาย เราก็ง่ายที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังของเรา ความบาปของดาวิดเป็นผลมาจากการปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาของตา และราคะตัณหาของเนื้อหนัง ในวงเล็บสองซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อสองขอถึงข้อสาม ดาวิดใช้อำนาจแห่งฐานะกษัตริย์ของเขาไปในทางที่ผิด คือได้เจตนาคบชู้โดยการแย่งเอาภรรยาของผู้อื่น ในวงเล็บข้อสี่ถึงข้อห้า นี่เป็นการลบหลู่พระเจ้าอย่างแท้จริง ความบาปที่ใหญ่หลวงของดาวิดแทบจะลบล้างทุกสิ่งที่เขาบรรลุสำเร็จในอดีตไปเสีย ดาวิดฆาตกรรมอุริยาผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของเขาโดยการสมคบกับโยอาบ ในวงเล็บข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบห้า อุริยาไม่เพียงถูกล้างผลาญด้วยคมดาบ แต่แท้จริงแล้วเขาถูกฆาตกรรมโดยดาวิด ทั้งนี้ก็เพื่อดาวิดจะสามารถฉวยเอาภรรยาของอุริยามาเป็นของตน ดาวิดยังได้เจตนาล่วงประเวณี จากความบาปครั้งนี้ครั้งเดียว ดาวิดก็ได้ละเมิดห้าข้อหลังของพระบัญญัติสิบประการ ในวงเล็บเอ็กโซโดบทที่ยี่สิบ ข้อสิบสาม ถึงข้อสิบเจ็ด ดาวิดเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์ในทุกด้าน แต่เขากลับอ่อนแอในเรื่องของการปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาแห่งเนื้อหนัง ราคะตัณหาแห่งเนื้อหนังเป็นเหมือนกับม้าพยศ หากเราจะสยบราคะตัณหานี้ เราต้องจับบังเหียนไว้ให้แน่น ดาวิดละหลวมในเรื่องนี้ และได้สังเวยไปซึ่งความสำเร็จอันสูงส่งในการแสวงหาพระเจ้าของเขา ดาวิดเป็นเพชรเม็ดโต ทว่าการปล่อยตัวไปตามราคะตัณหาของเขา เป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมสีดำที่อยู่ในเพชรนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งในการแสวงหาฝ่ายวิญญาณ แต่เขากลับยังคงสามารถกระทำบาปที่ใหญ่หลวงเช่นนี้ หนังสือซามูเอลยังได้เผยออกซึ่งความพ่ายแพ้ของมนุษย์ ดาวิดซึ่งเป็นผู้ที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้านั้น กลับได้พ่ายแพ้ในเรื่องราคะตัณหาแห่งเนื้อหนัง ข้อบกพร่องของดาวิดคือเขาไม่จำกัดยับยั้งเนื้อหนังของเขา ดาวิดซึ่งเป็นผู้ที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้านั้น ได้ทำให้พระเจ้ามีหนทางในการเริ่มต้นยุคสมัยของฐานะกษัตริย์ เพื่อก่อตั้งอาณาจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกสำหรับพระคริสต์ที่กำลังจะเสด็จมา แต่เรื่องที่น่าเสียดายคือในช่วงเวลาสำคัญที่ผู้ชั่วร้ายมาทดลองนั้น ดาวิดไม่ได้ควบคุมราคะตัณหาของเขาอย่างเข้มแข็ง แต่กลับปล่อยตัวไปตามราคะตัณหานั้น และกระทำความบาปที่หยาบช้า ซึ่งได้ล่วงละเมิดพระเจ้าจนถึงที่สุด พระเจ้าทรงรักดาวิดแต่เนื่องจากความบาปของเขา ดาวิดจึงได้สูญเสียไปซึ่งจุดยืนและฐานะของเขา อีกทั้งสูญเสีย สิบเอ็ด เผ่าจาก สิบสอง เผ่าด้วย ในวงเล็บสองซามูเอลบทที่ ยี่สิบ ข้อหนึ่งถึงข้อสอง ความบาปของดาวิดได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับความเสื่อมเสียของซาโลโม ในวงเล็บดูบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ คำอธิบายหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้อาณาจักรที่พระเจ้าประทานให้นั้นแตกแยก ในวงเล็บหนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่ สิบเอ็ด ข้อเก้า ถึงข้อ สิบสาม บทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง ถึงข้อ สิบเจ็ด และได้หว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับความเสื่อมเสียในเรื่องฐานะกษัตริย์ของลูกหลานซาโลโม ซึ่งสุดท้ายส่งผลให้สูญเสียประเทศและดินแดนบริสุทธิ์ของบรรพบุรุษของพวกเขาไป พลไพร่ที่บริสุทธิ์ตกไปเป็นเชลย และถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วโลก ไม่มีสันติสุขจนถึงปัจจุบันนี้